จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเกม สิบหก ทีมสุดท้าย สอง คู่สุดท้ายแล้วนะครับผมไปกันที่คู่ระหว่างโรมาเนียนะครับพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับโรมาเนียนะครับผมสามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มก็ต้องบอกว่าพวกเขาโชว์ผลงานได้อย่างน่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมเปิดหัวด้วยการถล่มอูเครนไป สาม ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะมาแพ้เบลเยียมไป ศูนย์ ประตูต่อสองแล้วก็เกมนัดสุดท้ายเสมอทางด้านสโลวาเกียนะครับผมไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนั่นทำให้พวกเขานะครับจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับผมอย่างเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับจบการเป็นแชมป์กลุ่ม E นะครับโดยมี สี่ คะแนนนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้ก็ต้องบอกตรงว่ามีคะแนน สี่ คะแนนเท่ากันกันหมดนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของโรมาเนียนั้นมีผลงานเรื่องของประตูได้เสียแล้วก็ประตูได้ที่ดีกว่านั่นเองเลยจบการเป็นแชมป์กลุ่มอย่างเซอร์ไพรส์นะครับส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับผมสามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าเกมแรกจะเปิดหัวด้วยการชนะโปแลนด์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งก็ตามแต่แต่ว่าอีกสองเกมไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้นะครับไล่ตั้งแต่เสมอฝรั่งเศสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนที่นัดสุดท้ายนะครับจะแพ้ต่อออสเตรียไป สอง ประตูต่อสามเลยทำให้ทางฝั่งของโรมาเนียนะครับโอ้ขออภัยครับทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับจบด้วยการเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุดนะครับผมโดยมีเพียงโดยมีสี่คะแนนนั่นเองนะครับก็ถือว่าหลุดฟอร์มไปพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเนเธอร์แลนด์ที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โรมาเนียชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับ มองว่าทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับหนึ่งสกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าเกมรุกของเนเธอร์แลนด์นะครับณตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมแม้ว่าเกมรับเนี่ยน่าจะเชื่อถือได้ก็ตามแต่นะครับแต่โรมาเนียก็ต้องบอกตรงๆว่าพวกเขาใจสู้สุดๆนะครับเดินทางมาถึงรอบนี้ได้เนี่ยพวกเขาเต็มที่อย่างแน่นอนเกมดังนั้นเกมคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงแล้วก็ไปลุ้นในช่วงต่อต่อเวลาพิเศษเชียร์ไปที่โรมาเนียคิดว่าน่าจะสามารถยันเนเธอร์แลนด์ได้ในช่วงเก้าสิบนาทีครับไปกันที่คู่ระหว่างออสเตรียนะครับผมพบกับตุรกีนะครับผมออสเตรียของราล์ฟ รังนิกนะครับผมต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมแม้ว่าเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับพวกเขาจะแพ้ฝรั่งเศสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ตามแต่แต่ว่าอีกสองเกมหลังจากนั้นนะครับพวกเขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ตั้งแต่ชนะโปแลนด์สามประตูต่อหนึ่งและก็ชนะทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับผมสามประตูต่อสองนะครับเลยทำให้ออสเตรียนะครับจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม ดีนะครับผมแบบพลิกความคาดหมายมากๆนะครับด้วยการเก็บหกคะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของตุรกีนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่โชว์ผลงานได้อย่างดีเลยนะครับผมสามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับไล่ตั้งแต่พวกเขาชนะจอร์เจียไปสามประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะพลาดพลาดท่าแพ้โปรตุเกสศูนย์ประตูต่อสามแต่ทว่าเกมนัดสุดท้ายก็สามารถเอาชนะเช็กเกียไปได้หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งนะครับเลยทำให้ทางฝั่งของตุรกีนะครับเข้ารอบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F นะครับผมโดยมีคะแนนเท่ากันกับโปรตุเกสก็ตามแต่แต่ทว่า Head to Head พวกเขาก็ย่ำแย่กว่าแต่พวกเขาก็มีผลงานที่ดีพอที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับสำหรับทีมชาติตุรกีนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นออสเป็นก็เท่ากันเลยนะครับผมต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับผมดัชนีเกมคู่นี้มองว่าออสเตรียนะครับบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าทางฝั่งของตุรกีนะครับผมจะทำผลงานได้ดีก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกตรงว่าออสเตรียของราฟ รังนิกนั้นดูน่ากลัวเหลือเกินนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นม้ามืดของศึกยูโรในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นโอกาสที่ออสเตรียจะสามารถเฉือนเอาชนะตุรกีได้ในช่วง เก้าสิบ นาทีมีสูงมากๆเลยนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่ออสเตรียคิดว่าน่าจะสามารถเฉือนตุรกีไปได้นั่นเองนะครับไปกันที่ศึกโคปาอเมริกานะครับผมไปกันที่กลุ่ม D นะครับผมกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับบราซิลพบกับโคลัมเบียนะครับบราซิลสองเกมแรกนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆว่าพวกเขาเพิ่งจะมาทำผลงานดีนะครับหลังจากที่เกมแรกพลาดท่านะครับเสมอกับคอสตาริกาศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่เกมในที่สองก็สามารถเอาชนะปารากวัยไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งเลยทำให้สถานการณ์ของบราซิลตอนนี้นะครับเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมมีสี่คะแนนด้วยกันพวกเขาก็ต้องการอีกสักหนึ่งคะแนนนะครับเพื่อที่จะการันตีการเข้ารอบต่อไปส่วนทางฝั่งของโคลัมเบียนะครับผมสองเกมแรกโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะมาสองเกมติดเลยนะครับชนะไล่ตั้งแต่ชนะปารากวัยสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะคอสตาริกาสามประตูต่อหนึ่งนะครับนั่นทำให้ อันดับในตารางคะแนนของโคลัมเบียตอนนี้นะครับพวกเขาอยู่อันดับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับมีหกคะแนนด้วยกันแล้วก็มีประตูได้เสียที่เหนือกว่าบราซิลด้วยนะครับดังนั้นพวกเขาขออีกสักหนึ่งคะแนนก็จะเป็นแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นบราซิลนะครับที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะสองจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โคลัมเบียชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งอ่าอีกสองครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบราซิลนะครับหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าโคลัมเบียนะครับแม้ว่าโคลัมเบียนะครับมีเกมรุกที่ค่อนข้างจะจัดจ้านแล้วก็เกมรับที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของบราซิลเนี่ยพวกเขานะครับต้องการชัยชนะสุดๆนะครับเพื่อที่จะเบียดลุ้นการเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับเพื่อที่จะไม่เจออ่าเจอทีมหนักนะครับในรอบต่อไปแต่ว่าโคลัมเบียก็มีดีพอนะครับเพราะว่าเพราะว่าพวกเขาต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นก็เข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มแล้วดังนั้นเชื่อว่าทางฝั่งของโคลัมเบียนะครับน่าจะสู้สุดใจเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โคลัมเบียคิดว่าน่าจะสามารถยันบราซิลได้ในในตอนนี้ครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีโรมาเนียออสเตรียแล้วก็โคลัมเบียครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนใส่สามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ